ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขลาวพัฒนานะครับของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะฮะก่อนจะไปดูในส่วนของชุดตัวเลขครับขออ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้จับด้วยมือนะก็เลยไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะก็ พอจะดูเห็นนะครับลาวพัฒนานะครับในวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ตัวนี้ตกไปหนึ่งนะต่อเต่าโทษทีนะ ตุลาคมนะครับ 2568 นะฮะ เลขจะมีทั้งหมด 12 ตัวนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ในช่องทางของ YouTube แล้วก็ของบ้านฟ้านะฮะ เดี๋ยวในกลุ่มไลน์นะครับในส่วนของกลุ่มไลน์ของทางอาจารย์ลุงนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัดตัวเลขให้นะครับก็ น่าจะได้รับกันทุกคนแล้วนะฮะก่อนที่ผมจะลงในส่วนของ หวยชุดนี้ให้กับ FC ทุกๆท่านในทางของช่องทางของ YouTube แล้วก็บ้านฟ้านะครับเลขมีทั้งหมด 12 ตัวนะฮะ ส่วนตัวตัดก็ ในไลน์กลุ่มก็น่าจะเห็นแล้วนะ กรณีที่เป็นเลข 6 กับเลข 9 ก็ FC กลับนิดนึงนะครับอย่างตัวลักษณะตัวนี้นะครับก็จะเป็น 36 ใช่ไหมฮะก็กลับเป็น 39 กันไว้ด้วยนะ 86 ก็เป็น 89 กันนิดนึงนะครับ 59 ก็เป็น 56 นะฮะแล้วก็ แค่นี้นะมีอยู่ 3 ตัวนะครับที่เป็นเลขกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของลาวพัฒนาวันที่ 17 ตุลานะครับเดี๋ยว พบกันใหม่นะครับของลาวพัฒนาในวัน เป็นวันจันทร์เลยนะฮะเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 17 ตุลานี้นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ